แชร์ทริคซื้อของในเซเว่นยังไงให้ได้เงินคืนเดือนละ 500 บาท ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะเวลาเราจะซื้ออะไรเนี่ยก็ต้องฉลาดเลือกฉลาดใช้ แต่ว่าพวกอาหารขนมเนี่ยก็ยังต้องกินอยู่นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีที่เราสามารถซื้อของแล้วก็ได้รับเงินคืน 500 บาทต่อเดือนไปดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะคำตอบออยใช้บัตรเครดิต Tomorrow ในการช้อปปิ้งซื้ออาหารต่างๆ ทุกการใช้จ่ายกับ 15 ร้านค้าที่ร่วมรายการ รับ cashback ไปเลย 15% สูงสุด 500 บาทต่อเดือน เย้ ซึ่ง 15 ร้านค้าเนี่ยก็เป็นร้านค้าที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังมี e-wallet กระเป๋าเงินออนไลน์ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ แล้วก็ร้านค้าร้านอาหารขนมนมเนยต่างๆเนี่ยก็ใช้ได้หมดเลยประหยัดมากๆเลยนะคะ เดือนนึงเนี่ยประหยัดไปได้สูงสุดถึง 500 บาทเลยทีเดียวคุ้มสุดๆเลยค่ะสำหรับเวลาไปซื้อของเซเว่นนะคะ เอาก็จะผูกบัตรเครดิต Tomorrow ไว้กับแอป True Money Wallet เพราะว่าแอป True Money Wallet เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน 15 ร้านค้าที่ร่วมรายการนั่นเอง วิธีใช้ก็ง่ายมากเลย เดี๋ยวออยมาสอนทำนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็ต้องมีบัตรเครดิต Tomorrow ก่อน ใครยังไม่มีก็สามารถไปสมัครได้ผ่านแอป Tomorrow by UOB Thailand มีทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store เลยนะคะทำตามขั้นตอนในแอปได้เลยไม่ยาก จากนั้นก็ไปยืนยันตัวตนได้ที่ตู้ Tomorrow Kiosk ที่มีอยู่ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล แล้วก็รอเคอรี่ส่งบัตรเครดิตมาให้เราที่บ้านเลยค่ะ พอสมัครเสร็จปุ๊บมีบัตรเครดิตแล้วเราก็สามารถไปช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอยได้เลย แต่ว่าวันนี้ออยจะผูกบัตรเครดิต Tomorrow กับแอป e-wallet ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ cashback คืนแบบจุกๆ ซึ่งจริงๆ ก็จะมี 3 แอป e-wallet ด้วยกัน ก็คือ True Money Wallet Rabbit Line Pay แล้วก็ Dolphin Wallet ค่ะ วันนี้ออยจะใช้เป็น True Money Wallet ก่อนนะคะ เพราะว่า True Money Wallet เนี่ยสามารถจ่ายที่เซเว่นได้ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เปิดแอป True Money Wallet ขึ้นมา กด Account เลือก My Credit Debit Card เลือก Add Credit Debit Card ได้เลย แล้วเราก็กรอกข้อมูลบัตรเครดิต Tomorrow ของเราลงไปนะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เวลาจะจ่ายเงินนะคะ ก็บอกพี่พนักงานว่าเราจะจ่ายผ่าน True Money Wallet ก็แค่เปิดแอปขึ้นมา แล้วก็กด Pay ตรงนี้ก็จะมี QR code ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้จ่ายผ่าน e-wallet นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นบัตรเครดิตได้เลย เท่านี้เราก็สามารถตัดโดยตรงผ่านบัตรเครดิต Tomorrow แล้วก็สแกนปุ๊บจ่ายปั๊บ ได้รับ cashback 15%สูงสุด 500 บาทต่อเดือนค่ะ จ่าย True Money Wallet ค่ะ นี่นะคะ เราเปิด QR code ขึ้นมา แล้วก็สแกน ตึ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ และ True Money เขาก็ไม่ได้จ่ายได้แค่ในเซเว่นนะคะ แต่มีร้านค้าอื่น ๆ ในเครืออีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นคามู DQ Burger King สายของคาวของหวานเนี่ยครบเลยค่ะ หรือใครที่เป็นสาวก Rabbit Line Pay นะคะ ชอบขึ้น BTS บ่อยๆ ไป Tops Supermarket สามารถผูกบัตรเครดิต Tomorrow ก็ได้ แล้วก็ได้ cashback เหมือนกันเลยค่ะ ส่วน Dolphin Wallet สำหรับใครที่เป็นสายชอบเข้าโรงหนังชอบเข้า Family Mart เข้า Boots ช็อปเครื่องสำอางบ่อยๆ สามารถผูกบัตรเครดิต Tomorrow ไว้กับ Dolphin Wallet ได้เลยค่ะ รับ cashback คืนด้วยนะ และสำหรับใครที่เป็นสายช้อปปิ้งออนไลน์ช่วงนี้โควิด -19 ระบาดเยอะด้วย ไม่อยากให้ออกไปไหนช้อปปิ้งออนไลน์อยู่บ้านสบายใจกว่านะคะ ทั้ง Shopee เอ่ย Lazada เอ่ยสามารถใช้บัตรเครดิต Tomorrow เขาก็ร่วมรายการด้วยเด้อช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลย รับ cashback คืน 15% ดีมากเลย นอกจากนี้ก็ยังมีอีก 12 ร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Grab Top Supermarket Krispy Kreme โอบองแปง After You และอีกมากมาย ตามที่ออยขึ้นหน้าจอให้ดูเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ trick การช็อปแบบได้เงินคืนหรือที่เขาเรียกกันว่า cashback เดือนหนึ่งเนี่ยได้สูงสุดตั้ง 500 บาทเยอะมากเลยนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้แล้วก็ส่วนลดอีกมากมายเนี่ยก็อย่าลืมไปสมัครบัตรเครดิต Tomorrow ไว้ด้วยนะคะ ในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ก็ใช้จ่ายต้องระมัดระวังกันนิดนึงคิดให้ดีก่อนนะคะ จะใช้จ่ายอะไรก็ใช้ให้คุ้มค่าคุ้มเงินนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ บ๊ายบาย